จุดประสงค์หลักๆของเราเนี่ยก็คือการยึดตลาดยึดน่านน้ำเป็นของตัวเอง ระหว่างทำการตลาดออนไลน์บน TikTok แล้วก็ Facebook เนี่ยเทรนเนอร์มือใหม่ให้เลือกแบบนี้ คลิปนี้ครูจะมาชี้ทางให้สำหรับเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ที่เพิ่งเอาตัวเองเนี่ยกระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์นะครับ บางคนก็จะบอกว่าเข้ามาเพื่อ make money เข้ามาเพื่อช่วยเหลือคน whatever จะเรียกไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเราวัดผลเป็นตัวเงินอยู่ดีถูกไหมในการ make money ของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเราช่วยผู้คนเปลี่ยนชีวิตเขา เท่ากับว่าเงินที่เขาเสียให้เราเนี่ยมันคุ้มมากมันคุ้มกว่าที่เขาเสียให้เราอีก เพราะมันเปลี่ยนชีวิตเขาได้ ครูขอแบ่งไว้แบบนี้ในการทำ2แพลตฟอร์มนะครับคุณควรจะทำทั้ง 2 อย่าง แต่ว่า Facebook เนี่ยควรจะเป็น base ที่เหมือนเป็น portfolio ของเราที่ยังไงคุณก็ต้องลงลงแต่ว่าไม่ต้องไปเน้นกับมันมากก็ได้ไอสิ่งที่ควรเน้นคือตรงนี้ ซึ่งก็คือ TikTok TikTok เนี่ยควรจะเน้นเลย take care มาหน่อยทำไมถึงต้องเอาตัวเองเข้ามาทำออนไลน์ หรือว่าเข้ามาทำ TikTok ณตอนนี้ ซึ่งก็คืออยากจะอธิบายสั้นๆว่าในการเป็นครีเอเตอร์สำหรับ TikTok Facebook whatever ทุกคนในโลกนี้ 1 ล้านคน 1 ล้านคนสามารถเข้ามาทำได้พร้อมกันทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีคู่แข่งเยอะมาก ถ้าเกิดคุณไม่รีบเอาตัวเองเนี่ยกระโดดเข้ามาตรงนี้นะครับอัญเชิญตัวเองออกมาซะจุดประสงค์หลักๆของเราเนี่ยก็คือการยึดตลาดยึดน่านน้ำเป็นของตัวเอง คุณทุกคนมีน่านน้ำเป็นของตัวเองไปยึดเป็นของตัวเองซะไปทำคอนเทนต์ด้วยการทำคอนเทนต์อย่างที่ผมพูดทุกวันทุกวันนะครับเดี๋ยวพอเราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะเริ่มมีไอเดียพอเริ่มมีไอเดียเราก็เริ่มเอาไปปรับใช้ก็จะเริ่มมีไอเดียที่แบบมันแตกต่างกับคู่แข่งคนอื่นนะครับซึ่งก็คือเทรนเนอร์หรือว่าครีเอเตอร์คนอื่นที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานเทรนเนอร์แต่ว่ามันอยู่ในวงการธุรกิจเดียวกันนะเนี่ยจะทำให้เราแตกต่าง ลงมือทำไปก่อน อย่าเพิ่งคิดเยอะลงมือทำไปก่อน แล้วก็ต้องคิดให้เหมือนเด็กด้วยนะครับก็คือเชื่อไปก่อนว่ามันสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องมาค้านในใจว่าเฮ้ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่าทำไปก่อน ผมว่าคลิปเนี้ยคุณได้ไอเดียนะ เมื่อเรามีไอเดียมีอารมณ์ปุ๊บก็เอาไปลงมือทำซะ Perfect timing is not real but do it right now real away ขี้เกียจแปลนะ <laughs> เอาเป็นว่าเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาตอนนี้นะครับ